เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Mini Miner ก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์นะเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายตัวละครนะครับเลเวลสิบห้านะครับเพื่อนๆทั้งหมดสี่ตัวละครเนาะก็จริงๆอ่ะมันสามารถ ซื้อเพิ่มได้ถึงหกตัวเลยนะครับแต่ผม มีแค่สี่ตัวนะครับเพราะว่า ตัวเห็ดผมยังไม่พอนะอันนี้คือเป็นสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับอาจจะมีเติมไปบ้างอันนี้คือตอนแรกผมทำคลิปในเรื่องของการสอนเติมนะครับแต่เนื่องจากคลิปมันพังนะครับก็เออผ่านไปเนาะแล้วก็ผมได้ทำการซื้อในเรื่องของตัวพ่อมดมาเอาไว้เพิ่มในเรื่องของตัวกำลังตัวของคนแคะนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในเรื่องของตัว พ่อมดเนี่ยผมอธิบายอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็ยังงงๆเหมือนเดิมนะก็แต่ผมรู้ในเรื่องของการเพิ่มสล็อตแล้วก็ในเรื่องของ auto ในการขุดนะครับอ่ะทีนี้นะครับในเรื่องของฟังก์ชันที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็น่าจะมีในเรื่องของตัวเวิร์กช็อปอ่ะ เฉพาะไอ้ตัวนี้เลยนะครับก็จริงๆผมอยากให้เพื่อนๆนะครับอัปเกรดตัวละครไปก่อนนะครับอัปเกรดตัวละครไปถึงเลเวลอ่าสามสิบอะผมว่ากำลังดีนะแต่ถ้าถามว่าสิบห้าเนี้ยกำลังเอ่อโอเคไหมถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการขุดทองนะไอการขุดทองเนี่ยผมลองคำนวณแล้วนะครับว่าต่อวันมันได้เท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของสายฟรีเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะครับก็ในเรื่องของทฤษฎีแล้วปฏิบัติอ่ะมันสามารถทำได้นะครับในกรณี ในกรณีที่เรากดเองนะครับกดเองผมว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ไม่ตั้งเวลาหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสอาจจะไม่ได้กดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมล่ะก็เลยทำให้ ในการคำนวณต่อวันอาจจะยากหน่อยนะครับในการขุดทองแต่ผมอลองลองเป็นแบบแนวแนวทฤษฎีดูแล้วนะครับสามารถทำได้แล้วก็จะมาดูในเรื่องของตัวรายได้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งสำหรับสายเติมนะครับต่อวันเนี่ยผมมองดูก็เยอะเหมือนกันนะส่วนตัวเดี๋ยวผมอาจจะวางแผนอีกหนึ่งครั้งละกันนะครับสำหรับในเรื่องของสายเติมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็สำหรับในการอัปเกรดนะครับตอนนี้คือผมมีทั้งหมดสี่ตัวละครก็เลเวลสิบห้าหมดเลยระยะเวลาตามที่เพื่อนๆเห็นลงคลิปเลยนะครับที่ผมอัปเกรดตัวละครเนาะไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับตอนนี้ผมก็ทำการมาขุดเหมืองอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับก็อันนี้จะเป็นเลเวลสิบห้า สองตัวเนาะแล้วก็จะเป็นเลเวลสิบสี่ สองตัวนะครับแต่เดี๋ยวผมให้อาหารก่อน อ่ะทีนี้ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับสิบห้า สิบห้านะครับสิบสี่ สิบสี่ก็เนื่องจากในเรื่องของตัว lucky อ่ะของผมอ่ะยังไม่ได้อัพนี่นะครับเวลาการอัพเราอัพแบบนี้เลย status แต่ละ status เนี่ยมีความหมายนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะผมอธิบายผิดไปเพื่อนๆในเรื่องของตัวหัวใจเนี่ยมันจะทำให้เรา อ๋อขุดนานขึ้นนะครับ เออ มันจะไม่ได้ขุดแป๊บๆแล้วหยุดนะ มันก็ดีตรงที่ว่าเราอะสมมุติถ้าตรงหัวใจเราเยอะอะเราสามารถปล่อยได้ อาจจะประมาณสักสามชั่วโมงเรามากดหนึ่งครั้งอะเพราะมันจะสบายมากในการตั้งเวลานะครับ ส่วนตัวตอนนี้ของผมอะอ่าน่าจะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณสิบนะครับสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนี่ยแหละเพื่อนๆผมก็มากดหนึ่งครั้ง แต่ถ้าตอนที่เราไม่อัปเกรดอะโอ้โหเราต้องมากดถี่ๆเลยนะครับ มันก็อาจจะเสียในเรื่องของตัวจังหวะนะ ก็ตอนนี้คือเดี๋ยวผมอัปเกรดอยู่สองตัวก็คือเป้าหมายของผมในคลิป อี พี ที่สามเนี่ยอาจจะเป็นเลเวลยี่สิบหรือยี่สิบห้านะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการ swap แลกเหรียญโกเนี่ยก็จะมีแน่ๆนะครับ ตัวของซีรีส์เกม Miniminers เนี่ยอาจจะไปเรื่อยๆเลยส่วนตัวผมมองว่าในเรื่องของตัวด้านราคาเหรียญแล้วก็การใช้เหรียญผมมองว่ายัง balance อยู่นะครับ ก็อาจจะมีคนขายอยู่นะครับ อันนี้คือผมจะบอกว่าสายเติมเขาก็ต้องรีบขายนะเออแต่เราเป็นสายฟรีอ่ะผมมองว่าเราสามารถเล่นไปก่อนได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราทำการไปขุดต่อนะครับ ก็ผมจะโฟกัสแร่ iron ก่อนนะครับ ส่วนแร่ทองเนี่ยจริงๆผมจะสลับขุดนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมเอาตัวนี้ไปขุดสองตัว อีกตัวหนึ่งผมจะไปขุดแร่แร่ทองไว้ เพื่อเอาไปชื้อในเรื่องของตัว shard นะครับ shard ในการเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แร่ต่างๆนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอส่งไปขุดในเรื่องของ iron ก่อนนะครับ ก็ไอตัวเหรียญทองนะครับ เราสามารถมาซื้อ เอ่อแป๊บนึงนะ นี่ตลาดนะครับ ก็ อืมเข้ามาตรงรูปเพชรนะครับ นี่ครับ เราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ ราคาแค่ สองเค เพื่อนๆผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับ ให้ซื้อไปเลยก็ประมาณทั้งหมด หกพัน นะครับ ก็ หกพัน เหรียญทองเนาะ ก็คือเหรียญทองเนี่ยเราเราเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ภายในเกมเราต้องขุดหาเท่านั้นนะ ก็ซื้อตรงนี้นะครับ จะเพิ่มในเรื่องของอัตราในการเอ่อในการ boost เหรียญอ่าเหรียญโกเหรียญ iron แล้วก็ในเรื่องของตัวเห็ดด้วย ก็ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับ แต่สำหรับใครที่เอ่อมีตัวละครที่โหดขึ้นนะครับ อาจจะเปลี่ยน common เป็น rare เป็น uncommon หรือเป็น epic เป็น special อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ตามงบประมาณที่มีอ่าแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไปดูต่างประเทศมาเนี่ย เอ่อเขาโฟกัสในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงมากนะครับ ผมว่าสัตว์เลี้ยงนี้ดีมากเลย ผมว่าจะซื้อทั้งหมดสามตัวเลยนะครับ นี่นะสัตว์เลี้ยงเราต้องปลดล็อกด้วยเหรียญคริสตัลเนาะ ก็เหรียญคริสตัลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย นะเพื่อนๆ ก็ราคาเราก็เราก็มาอ้างอิงกับในเรื่องของตัวตลาดตรงนี้ครับ อ่า diamond ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณ สี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สี่สิบ แล้วก็มี หนึ่งร้อย เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห แพ็คเนี้ยน่าสนใจเนาะ สองร้อย เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ สองร้อย เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมขอขยายนะครับ อ่า สองร้อย นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะนะครับ นี่ ห้าสิบสาม ดอลนะเพื่อนๆ ก็สำหรับสายเติมอ่ะ เขาว่า อ่า เงินหนาอยู่แล้วเพื่อนๆ เขาอาจจะมาลงทุนเกมนี้ก็ได้ครับ เออ ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาเหรียญนะ ผมว่าไม่น่าเกลียดนะ ราคาเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก นะครับ สองหกห้า เนาะ ศูนย์จุด อ่า อ่า สองหกห้า นะครับ คูณ สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็อยู่ที่ เก้า บาทนะครับ ไม่น่าเกลียด ก็อ่ะทีนี้เพื่อนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วเราจะขายวันหนึ่งอ่ะเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ในการแลกเปลี่ยนไปอ่ะที่ผมดูมานะนะครับ ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาสามารถแลกเปลี่ยน สิบถึงห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมคิดเป็น ห้าสิบ ละกัน ก็ตกวันละประมาณ สิบสาม ดอลเลยนะครับ อันนี้คืออ่าตัวขุดที่อ่าไม่ใช่เป็นตัวฟรีนะเพื่อนๆนะ เป็นตัวเติมนะครับ ก็ประมาณ สิบสาม ดอล อ่ะอันนี้เราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวดีที่สุดนะครับ แต่ในการปลดล็อก unlock เนี่ยจะใช้เหรียญโกเพื่อนๆสังเกตไหมแปลว่าที่เราทำได้ก็คืออะไรเพื่อนๆ ก็ปลดล็อกอันนี้ไล่ไปครับ ไล่ไป ไล่ไป แล้วในเรื่องของตัว transaction ในการซื้อคนเนี่ยคือ ห้า ชั่วโมงนะครับ เราจะเอามาขุดได้ รอไปเถอะครับ แล้วเวลาที่เราซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ earn ให้เลยนะครับ ระยะเวลาในการอัปเกรดก็นานพอสมควร เลเวลยิ่งอัปเกรดตัวละครอ่ะกว่าจะเลเวล สิบห้า หรือ ยี่สิบอ่ะใช้เวลานานพอสมควรเนาะ ในเรื่องของคนเขาเลยไปโฟกัสขุดเหรียญโกกันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปซื้อ อ่าตัวละครในในตลาดนะครับ อืม คนเขาเลยโฟกัสไปแบบนั้น เพื่อที่แบบไปซื้อตัวละครเลเวล สามสิบ มาเลยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมสนใจสำหรับเกมนี้ผมชอบตรงที่ว่าเขาเออไม่มีในการแลกเปลี่ยนเหรียญโกครับ ผมไปดูมาแล้ว เขาอยากให้คนอะมาขุดมากกว่านะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในในเรื่องของตัวสภาพคล่องของตัวเหรียญในการซื้อในการปลดล็อก แล้วก็ในการ ทำอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะน่าจะเป็นในเรื่องของตัวออเดอร์อะไรสักอย่างนะครับ comic order เนี่ยจริงๆผมสามารถซื้อได้นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวนี้ผมกดได้นะครับ อันนี้ผมมี หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ปะ เนี่ยนะครับขั้นต่ำคือการซื้อคือ สิบเอ็ด เลย สิบเอ็ด ออเดอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมซื้อให้เพื่อนๆดูเลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นออเดอร์นะครับออเดอร์ในการขุดนะเพื่อนๆเอ่อก็ มันจะเหมือนกับว่าพอมัน cooldown เสร็จมันจะส่งไปขุดให้โดยอัตโนมัติเลย ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมงงเลยไปสักนิดห้าสิบ ห้าสิบแล้วกัน เพราะผมยังงงอยู่ว่า เอ้ยทำไมอยู่ดีมันเอาไปขุดให้ผมวะ มันเป็นระบบ auto หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ปอรอไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของ Miniminers นะครับ เพื่อนๆก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเพิ่มได้ เป็นลิงก์โค้ดอ่าลิงก์โค้ดใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่ง กระเป๋าอ่ะมันสามารถใส่ได้ทั้งหมด สิบ ท่าน ก็สามารถเอาไปกรอกได้นะครับ นี่นะ เข้ามาตรงรูปกุญแจนะครับ มากรอกโค้ดตรงนี้ได้ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆอยากจะแบบอยากจะแปะโค้ดนะครับ ก็แปะโค้ดได้ตามสบายเลยนะครับ ผมไม่ผมไม่แน่ผมไม่น่าไม่แน่ใจนะครับว่าเอ่อ สำหรับคอมเมนต์อ่ะมันมันได้ปิดบังในเรื่องของตัวโค้ดไว้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ไม่น่าปิดบังนะ เพื่อนๆก็ลองพิมพ์นะครับสำหรับอ่าต้องพิมพ์แบบนี้นะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อ่ามีพื้นที่ในเรื่องของตัวพื้นที่ว่างเนี่ยเท่าไหร่นะครับ บอกเพื่อนๆด้วย แล้วก็ใส่โค้ดนี้นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันอะไรแบบนี้นะ ก็สำหรับใครที่มีโค้ดเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดมาใส่ให้นะครับ เออเอาโค้ดแปะไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ใส่ให้ทุกคนนะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับในเรื่องของเกมนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ตัวละครจนแบบให้มันโหดๆไปเลยนะครับ โหดเท่าไหร่โหดเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> ใช่ไหมนะครับผมก็หวังว่าคลิปหน้าผมจะเลเวล ยี่สิบนะครับไม่ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้านะประมาณนี้ผมจะโฟกัสในเรื่องของการอัพเลเวลไปก่อนโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับอ่าถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดไปอธิบายอะไรผิดไปหรือข้อมูลยังตกหล่นอยู่ผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะครับเพราะส่วนตัวของผมเองก็ ในเรื่องของไปอ่าน white paper แล้วแม่งก็ยังงงๆเหมือนเดิมอ่ะนะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด subscribe เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืม วางลิงก์โค้ดไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมพิมพ์นะเพื่อนๆอย่าลืมพิมพ์ว่า โค้ดนี้นะครับพื้นที่นี้ว่างอยู่เท่าไหร่นะครับก็เขียนเป็นศูนย์ทับสิบหรือว่าเป็นหนึ่งทับสิบนะครับแล้วก็วางโค้ดเพื่อนๆไว้เพราะถ้าเพื่อนๆแปะโค้ดอย่างเดียวผมว่า YouTube น่าจะมองว่าเป็นสแปมนะแล้วมันก็อาจจะแบบปิดในเรื่องของตัวคอมเมนต์เพื่อนๆไปประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า